อืม ครับสวัสดีครับเช้านี้เป็น จีนเช้า ของวันที่สิบหกนะครับผมวางให้ไว้เป็นแนวทางนะครับเลขที่วางให้มีวิ่งมีลูด สายวิ่งสายลูด ชอบตัวไหนก็เอาไปวิ่งไปลูดได้เลยนะครับผมก็ขอให้ท่านวิ่ง ลูด เอาเหรียญทองเลยนะครับ อย่าไปเอาเหรียญเงินหรือทองแดงนะครับ ส่วนสายเจาะก็เหมือนกันนะครับ ให้เจาะได้ทองกันไปเลย <laughs> ก็ สายวิ่งสายลูดนะครับมีศูนย์มีห้า มีสองตัวรองนะครับ เด่นก็มี สายเจาะ ชุดเด่นมีหกศูนย์ หกห้า หกสอง แล้วก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดสอง เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าสอง ตัวกันมีหกสี่ หกเก้า หกเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า แล้วก็ เจ็ดเจ็ดมีสองตัวเลยเนี่ย <laughs> นี่ผมผมสายตาไม่ค่อยดีนะครับอย่าว่ากันนะครับ <laughs> เจ็ดเจ็ดมีสองตัวไม่แน่อาจพรุ่งนี้อาจจะออกเจ็ดเจ็ดทั้งสอง <laughs> ออกเจ็ดเจ็ดก็ได้นะครับโกงๆเลย <laughs> สมองไปหมดแล้วถ้ายังไงก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับกำลังใจที่กดมาให้ทั้งสี่ท่าน ท่านคือผู้โชคดี เพราะท่านได้เปิดใจ กดติดตาม เปิดโอกาสของท่านเองนะ ไม่ใช่ของผม ท่านเป็นคนให้โอกาสของตัวท่านเอง ที่จะเป็น เศรษฐี ในวันข้างหน้า ครับยังไงก็ ขอให้เฮงๆปังๆกันไปเลยนะครับเพราะใกล้ปีใหม่แล้วจะได้มีตังไปเที่ยวไปทำบุญ ครับยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆทุกท่านสวัสดีครับ